สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของน้าน้อยไลฟ์สไตล์อีกแล้วพี่น้อง วันนี้น้าน้อยจะมาอัปเดตข่าวดีเด้อพี่น้อง ลุงพลนั่นล่าสุดเพิ่นก็ได้ให้รถดินเนาะพี่น้อง มาเทหินที่โรงเรียนบ้านกกตูม โรงเรียนกกตูมเนาะพี่น้อง สร้างสนามเด็กเล่น พัฒนาชุมชนเล็กๆเนาะจ้ะเนาะ ส่องไอดินกะอิ บริษัทเขาจะเอาเครื่องเล่นนั่นมาลงที่บ้านลุงพล ลุงพลก็เลยให้เอามาลงที่โรงเรียนเลยค่ะ เพราะว่ายังมีอีกเลยอีกหลายเนาะพี่น้องอีกเยอะ ลุงพลไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศหรอกค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เพราะเขาไม่ได้เป็นนายก แต่ลุงพลทำให้ชุมชนมีรายได้เข้ามาพี่น้อง สังเกตได้ว่าตั้งแต่เป็นข่าวเรื่องราวมาเนาะพี่น้อง ก็ได้เกิดมีตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพล แล้วก็ลุงพลก็ได้ถมที่ให้พวกแม่ค้าพ่อค้าได้เข้าไปขาย ขยับขยายที่ขายของได้สะดวกสบายเนาะพี่น้อง ต่อมาก็มีของเล่นมาลงที่บ้านเพิ่น เพิ่นก็บ่เก็บไว้ เพิ่นก็ได้เอามาที่โรงเรียนบ้านกกตูม เพื่อให้เด็กๆลูกๆหลานๆได้เล่นได้หัวนำกันเนาะพี่น้อง ส่วนว่าทางผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เพิ่นก็ได้ใช้ได้สอยนำลุงพลเด้พี่น้องก็บ่แม่นลุงพลเป็นคนเอาให้ดอกพี่น้องก็ เอฟ ซี เนาะพี่น้อง เอฟ ซี จากลุงพลนั่นล่ะ ผู้เพิ่นที่ไปเยี่ยมไปเยือนลุงพลเพิ่นก็ได้แบ่งส่วนหนึ่งนั่นไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่เพิ่นฮักเนาะพี่น้อง ผู้ละสองร้อยสามร้อยหรือจะห้าร้อยหรือจะมากกว่านั้นก็มีเนาะพี่น้อง ส่วนว่าทางคดีนั้นจะออกมารูปแบบใด ผู้ใดคือคนร้ายตัวจริง ผู้ใดที่ได้กระทำต่อน้องชมพู่เนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่เพิ่นออกมาแถลงการณ์อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง หวังว่าเฮาจะได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้เนาะพี่น้องจ๋า ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ